สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มีเพื่อนมาเยี่ยมชมบ้านเรานั่นก็คือปุญญา ซึ่งวันนี้นะคะ ปุญญาไม่ได้มาตัวเปล่านะคะ มีเสื้อผ้ามาด้วย ไม่ใช่ มีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วย เรามาดูกันไหมคะว่ามันคืออะไรแถมเทมแถมแถม นี่ Oh my god
มันคืออะไรคะ
Exclusive photo card set อะค่ะของ Gemini ก็คือเขาไปงานหนังสือมาใช่
อืม
ใช
ไหมที่ไหนที่ไหน
่ ที่ศูนย์สิริกิติ์แห่งชาติ
ใช่ตอนแรกว่าจะไปแต่ก็ไม่ได้หาวันว่างไปแล้วพอดีปุญญาไปก็เลยฝากหิ้วมาเท่าไหร่
450 บาท
450 อยากเปิดเลยอ่ะหุ้ยดูเพื่อนข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยดูสิคะ นี่มี G มี Gemini มี Gemini Gemini
อ๋อนี่ของแท้ใช่ไหมของ ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะของ GMM
อ๋อแต่ไม่มีรูปหน้าคนอยู่เลย
2004 มีนี่ด้านนี้
อ๋อ <laughs> ปากของงงไปโชว์ด้านหลังก่อน
เห็นไหม
อ๋อทั้งหมดเป็นเจมินายเหรอคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดเป็น
ใช่
Gemini เห็นไหม
อืมก็คือเป็นรูปธรรมดา
ไม่ธรรมดาสิเป็นรูปพิเศษ
ทำไมอ่ะ อืม
เข้าใจไหมวันนี้ปุญญาไม่ได้มาอย่างเดียวเพราะปุญญาเนี่ยเป็นคอเดียวกัน ก็คือแบบว่ากินข้าวลงกลืนเข้าไปเดียวกันหายใจก็หายใจร่วมกัน
ใช่
ไม่ใช่คอเดียวกันหมายถึงว่าแบบว่าชอบแบบว่าศิลปินเหมือนกันติ่งเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปุญญานี่คือติ่งเขาเรียกว่าอะไรติ่งใครบ้างคะ
ก็จริงๆก็ชอบทุกคู่ใน DMM ค่ะ
ใช่
ฮะ
ชอบทุกคนใน GMM หนูก็เหมือน
ใช่
เฮ้ยแบบนี้ต้องไปคอนนี้สิ
L
LOL อ่ะ
LL ไปค่ะ
ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วเราสองคน
ไปดูด้วยกันอย่าบอกว่าไปดูด้วยกัน
ใช
ใช่ค่ะ
่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
มีทั้งหมด9คู่ชอบคู่ไหนที่สุดคะ
จุงดังค่ะ
โอ้ตัวเด็กจิ๋ว
เจมีไนน์โฟร์ทค่ะอุ้ยแต่ว่า
โอ้
moment จุงดังคือแบบ real มาก
ใช่เรียวเรียวมากก่อน
จริงเธอดูตั้งแต่เมื่อไหร่
ดูตั้งแต่โอมณนนท์นะ
เริ่มติ่งตั้งแต่แค่เว้ยค่ะเพื่อน ตอนแรกอะดูเพราะเราคู่กันแต่ว่าไม่ได้ติ่งจริงจังแต่เริ่มติ่งจริงจังอะตอนอมแล้วนนท์
เออ เออใช่ เออโอมณนนท์คือแบบไม่ไหว
ใช่
อืม
คือแบบติ่งจริงจังเลยอะ
คิดถึงโอมณนนท์มากค่ะ
จริง
อืม
นี้ GMMTV Starlympic
อุ้ย
ที่มันเป็นแบบว่าแข่งกีฬากันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็เจมีไนน์โฟร์ทมาแข่งคอนเสิร์ตมี2ใบ
เพราะว่าไปมาสองรอบ
แล้วก่อนหน้านี้คุณย่าเคยไปคอนอะไรบ้างคะของ GMM
ยังไม่เคยไปเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อจริงเหรอ
อืม
ใช่ยังไม่เคยไปเลย
แล้วก็นี้ก็ชาป๊อปไม่เกี่ยวกับ GMM นะคะ เป็นแบบว่างานที่รวมวง T-pop หลายๆวง เดี๋ยวปีนี้ก็ชาป๊อป2ก็จะไปอีกนะคะ แล้วก็นี่ Last Twilight ที่ไปดูมา แล้วขอบอกว่าคอน Last Twilight เนี่ย ไปเดินตะเวนหาแบบของ giveaway เยอะมาก
จริงเหรอ
จริงของจิมมี่ซีแล้วก็นี่มาร์คโอมนี่
น่ารักมากอ่ะ
คือชอบโอมมากโอมแบบน่ารักมากแบบตัวเล็กตัวน้อยแบบ3 ขวบอย่างนี้
เออจริง
จริงแล้วน่ารักมากอ่ะ
โคตรแบบน่ารักสุด
แล้วคือได้ giveaway เยอะมากเดี๋ยวจะเอาให้ดูแป๊บนะ giveaway เยอะมาก แล้วมีเยอะกว่านี้อีก
ๆน่ารักมาก
เนี่ยคือแบบว่าเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะ
คือเขาใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากค่ะ
จริง
<laughs> ใช้คำน่ารักได้เปลืองมาก
อะ สติกเกอร์ยังน่ารัก
นี่ เนี่ยดูดิสติกเกอร์น่ารักมากอ่ะ
จริง โหแล้วใบนี้
ใช่อันนี้คือส่งมา
สุดอะ
ใช่ giveaway เขาแจกเยอะมากอ่ะเยอะจริงๆนี่ น่ารักมา
อุ๊ยน่ารักมากอุ้ยปลาทอง
กน่ารักแบบ ใช่น่ารักแบบน่ารักจริงจังอ่ะ
โอ้ my god เขาแบบลง detail ดีมาก
ใช่
ปุญญานี่คือเยอะไหมคะของติ่งเยอะไหมคะ
ตอน
อันนี้ถือว่าเยอะมากค่ะก็
เหรอ
จริงเหรอ
คือเขาออกอะไรมาซื้อหมดเลย
ก็หลักๆแค่เจมีไนน์โฟร์ทไงไม่ได้แบบว่าซื้อทุกคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหนูชอบแบบ9คู่เลยเอ้ย10คู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเจมีไนน์โฟร์ทปอนภูวินจุงดังเพิร์ชชิมอนจิมมี่ซี
ใช่ไม่ทั้ง ใช่ใช่ แล้ว จุงดัง เออแล้วก็
เฟิร์สเข้าตัง
เออ เอิร์ธเอ้ยไปแล้ว
ใครชี
ไอเอ้ย
เอิร์ธมิกเอิร์ธมิก
อ๋อเนี่ยแฟนคลับเขาด่านะเนี่ยลืมชื่อเขานะ
ไม่ใช่สิวินสตางค์วินนี่สตางค์วินนี่เออสตางค์วินนี่ชอบสตางค์มากเนี่ยมาร์คโอมมาร์คโอม
เออใช่สตังค์วินนี่
ถึงจะไม่เป็นคู่แบบ official ตอนนี้แต่ก็แบบว่าโอเคเราชอบเขา
คิดสิงโต comeback ไหมคะ
คิดถึงตัว comeback เถอะขอร้องนนท์ก็แบบชอบมากอะไรเงี้ย
โอมและนนท์คิดถึงอะแล้วก็ไบร์ทวินก็เคยคิดถึงเหมือนกันคือแบบเขาแบบน่ารักมากเป็นคู่ที่แบบเคมีเข้ากันแต่เล็กแต่น้อย
จริงคิดถึง จริง จริงนี่อันนี้ก็ได้giveaway จากงานนะนี่
แล้วทวายไลท์
งาน Last Twilight เป็นเทียนหอมเขาแจกใช่
รู้เลยอะ รู้เลยเป็นรูปแบบทานตะวันเรารู้เลย
เออใช่ ไหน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 ่
นี
อ๋อใช่ใช่ใช่คือรูปอะที่มันเป็นสุ่มใช่ไหมคะแล้วหนูอะสุ่มได้3คนนี้นี่ก็คือมีจินวุ้งมีเน็กแล้วก็มีฮาร์ทแล้วทีเนี้ยอยากได้พิมพ์กับเอเอก็เลยไปสั่งมา นี่
หล่อ
อันนี้อุดหนุนอินนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเขาซื้อมาเหมือนแบบก็เพื่อนแล้วก็มาขายมั้ง
โอ้ย น่ารักอะ
จริงน่ารักมากนี่ตอนนี้ก็เลย
คิ้วอะ
มีลูกรัก3ใบนะคะเอามาวาง
เก็บ
ชวบชวบชวบ นี่อันนี้เป็นรูปจากใน
อันนี้
box set
เฮ้ยอันนี้แต่ว่าอันนี้แบบรูปดีมากอะ
ใช่แล้วมีลายเซ็นด้วย
นี่ก็มี
ใช่แล้วว้าว
น่ารักมาก
น่ารักมากอ่ะ
น่ารักสุดๆอะ
อันนี้จากใน box set My Turn คอนเสิร์ตใช่ อันนี้น่ารักมากแล้วก็มีรูปแบบเนี้ยเยอะมากโอ้ยอันนี้ power bank ไม่เกี่ยว เนี่ยมีอย่างเงี้ยเยอะมากอ่ะมีอีกในลิ้นชัก
โห
เป็นรูปแบบรูปอย่างเงี้ย
ก็คือรูปแบบแผ่นใหญ่ๆป่ะ
มันเปิดแล้วมันจะหักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เปิดได้ไม่กี่ครั้ง
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
ต้องเก็บไว้ในโอกาสสำคัญนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาเปิดให้ดู นี่แล้วก็มีหนังสือแบบ magazine อย่างเงี้ยนี่อันนี้ไปซื้อมาของ Cash Magazine นี่ น่ารักมากอ่ะฮะอุ้ย
ก็คือซื้อทุกอย่างที่เป็น Gemini Fourth
จริงอุ้ยนี่ยังไม่ทุกอย่างนะเนี่ยบางอย่างก็ซื้อไม่ไหวไม่มีตังค์
แต่อันนี้น่ารักนะ
ใช่นี่ GMMTV เป็นเหมือนแบบ yearbook อะค่ะแบบว่าที่เขาเรียกอะไรอะแบบแนะนำแบบว่าศิลปินแต่ละคนในค่ายอะไรแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังมีสมุดโน้ตแต่ว่าไม่กล้าเขียน
อืมดีแล้ว
ดีแล้วไม่กล้าเขียนหรอก โอเคก็มีประมาณนี้อันนี้อุดหนุนเพื่อนแต่ว่าเขาโดน GMM ทักมาทักท้วงว่าหยุดขายได้แล้วไม่งั้นจะดำเนินทางความคดี
จริงเหรอ
ก็เลยต้องปิดไปแต่ว่าน่ารักมากถ้าเกิดว่าไปคอนไหนเขาอาจจะเอามาแจกเป็น
แรงมาก
giveaway เพราะว่าทำไว้อยู่อะไรอย่างนี้
อ่า
นี
เราจะไปตามหา
่
giveaway
ไป LL ต้องไปตามหา giveaway
ใช่เอาให้ครบทุกคู่เลย
จริง เราต้องไปล่วงหน้า3 ชั่วโมง ไปเดินตามหา giveaway
เออใช่
น่ารักมาก
ขนาดไฟเขายังติดสติกเกอร์เป็น
นี่สติกเกอร์เนี้ยไปซื้อที่สยามตรงลีโดมันมีร้านขายอยู่
Gemini Fourth
ร้านเดียวกับที่ซื้อพัดพิมพ์กับ AA ค่ะสองอันนี้
อ้าวแล้วพัด
นี่
Gemini Fourth
พัดเจมีไนน์โฟร์ทอันนี้ได้เป็น เอ้ยสั่งทำมา
โอ้โหสั่งทำเลยเหรอ
เอ้ยซื้อมาซื้อมา ใช่จากใน TikTok Shop
สตั งค์
ใช่สตางค์
ไม่นี่คือ cute มากอ่ะ
จริงอันนี้นิตาให้ใช่
น่ารัก
อันนี้ได้จาก giveaway เป็นแบบใส่ในจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้
อันนี้นี่คุ้นๆเหมือนอยู่เคยอยู่หลังโทรศัพท์ปะ
ใช่ใช่ใช่เคยอยู่หลังโทรศัพท์รูปนี้เรื่องนี้เคยอยู่หลังโทรศัพท์
แล้วเขาก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมาเป็น
เพราะว่ารูปนั้นมันใหญ่เกินไปมันใส่ไม่พอดีนะคะ
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นรูปนี้แทน นี่แต่สตางค์หล่อมากอะมีรูปสตางค์เยอะเหมือนกันนะ อยู่ในไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอแล้วไม่เป็นไร อ่ะปุญญาโดนตกตอนเรื่องอะไรนะ
แค่เพื่อนเขาเพื่อน
ใครเพื่อนครับเพื่อน
Bad Buddy
ใช่
คือแบบเหมือนแบบเคมีเขามันแบบ
ทุกคนต้องไปดูอะ เรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนนี่คือแบบ
น่ารักอะ
oh my god the best แล้วอะดีมากต้องไปดูต้องไปดูจริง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 
คือมันสุดแล้วจริง ย้อนกลับไปดูใหม่ก็จะแบบรู้สึกเหมือนเดิมคือดีเก่ินทุก
ใช
ส่วนจินเด็กจิ๋วนี่คือแฟนผมใช่ไหมประธาน
อย่างดีไปหมด
ใช่ก็คือจริงๆอ่ะก็ดูมาหลายเรื่องแล้ว
นักเรียน
แต่ที่แบบตั้งใจไปคอนเสิร์ตตามติ่งตามแบบซื้อของอะไรเงี้ยคือแฟนผมอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ว่าแค่เพื่อนก็คือติ่งจริงจังแบบรู้จักคนใน GMM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ยังไม่ได้ซื้อของอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปคอน LL กัน แต่ว่าตอนแรกอะใจจริงแบบอยากจะกดแบบหน้าสุดเลยแบบ 8,500 แต่เปิดกระเป๋าตังค์แล้วไม่มีตังค์
ใช่
<laughs> ก็เลยไม่ไปนะคะ เราเลยได้เป็นโซน L ข้างหลังบัตร 2,500 ก็คือไกลหน่อยแต่ว่าเห็นอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ฮอลเดียวกับเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ
3,000 แถวโอ
และคิดดูนี่เป็นการกดบัตรที่แบบว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิต
เหนื่อยมากทุกคนคือระบบมันล่มตอนกดเราก็เลยต้องแบบแล้วมันก็จะให้กรอกโค้ด
ใช่เว็บมันล่ม ให้ ใช่แล้วมันก็มีให้รอคิวด้วย
ว่าแบบ เออพอกรอกโค้ดเสร็จเขาก็จะไปรอคิวว่าเออเราอ่ะไม่ใช่บอทนะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่มากดจริงๆแล้วคือแบบคิวแบ่
อืม ใช
บนานมาก
แล้วก็แบบว่าหนูก็เข้าทวิตเลยเข้าทวิตเข้า X นะคะ
แล้วก็จ่ายตังค์ไม่ได้ตอนแรก
อ่าน มีคนประสบปัญหาเดียวกันเยอะมากนะคะ
ใช่ก็คือแบบจองได้แล้วแต่ว่าแบบมันพอจะกดจ่ายตังค์อ่ะมันไม่มีแบบเหมือนกับว่ายอดรวมให้แล้วมันก็กดจ่ายตังค์ไม่ได้
จ่ายตังค์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ แม่ช่วยสรุปแม่กดได้ เออ ก็ยังดีดีกว่ากดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ เต้นแล้วอยากไปแล้ว
ตื่นเต้นมากไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะ
ทำไมไม่เป็นเดือนนี้
จริง อยากให้เขาจัดทุกอาทิตย์ คือนอกจากดูซีรีส์แล้วเนี่ย ตามอะไรบ้างแบบ
ก็ตามทุกที่เลยก็คือ IG ใช่ไหมก็ตามแล้วก็แบบ X ก็ตาม
คอยแบบว่าดูแฮชแท็กในทวิตเนาะเออ
ใช่ ทวิต
ใช่คอยดูทวิตตลอด
ทวิตจะแบบตามแล้วฟินสุดคือมัน repost ได้
จริง จริงมาก
วอน IG Repost ได้เถอะค่ะ
แต่ก็คือแบบว่าอยากให้ IG repost ได้มากๆมากมาก
แต่ว่า
มาก
คือเนี่ยชอบคู่จุงดังเพราะว่าเหมือนแบบ damage ในชีวิตจริงคือเขาออกมากเวลาเขา
จริง แบบว่า
คือ broadcast ใครที่อยู่ broadcast เขาจะเข้าใจเพราะว่าเวลาเขาโพสต์รูปใช่ไหมเขาแบบส่งโพสต์มาแล้วเขาส่งแบบวันเดียวกันตลอดเลยก็คือเขาโพสต์รูปวันเดียวกันตลอด
ใช่ พร้อมกัน ใช่ แล้วแบบ moment ในชีวิตจริงก็คือเยอะมากก็คือถ้าใครแบบติ่งจุงดังนี่แบบว่ามีความสุขสุดๆแล้ว
เยอะสุดๆใช่ใช่เพิร์ธชิมอนก็มีความสุขเพราะว่าแบบเคย่ดู
ใช
vlog ที่เขาแบบไป
ไปเที่ยวกัน
เที่ยวใช่เขาไปเที่ยวกันแล้ว
น่ารักมากจริง
ใช่เขาแบบน่ารักมากแบบอุ้ยมันแบบตัวเล็กตัวน้อยคิ้ว
แต่ด้อม Gemini Fourth เนี่ย moment จะมาทุกๆวันพระ จริงๆ moment จะมาทุกๆวันพระตั้งใจตั้งตาดูรอดูว่าจะมี moment ไหมแล้วมันก็มีจริงๆด้วยทุกวันพระเลย
จะมีไหม เอ้ย เขาตั้งใจหรือเปล่า
คือเขาอาจจะตั้งใจก็ได้แล้วแฟนคลับก็รู้ว่าเก่งจริงๆนะเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวเราขอตัวไปเม้าท์มอยกันต่อเพียงแค่นี้นะคะก็คือคอมเมนต์ได้ว่าชอบใครติ่งคู่ไหนหรือแบบติ่งค่ายไหนอะไรก็บอกได้นะคะคอมเมนต์เลย
อื ม ใช่ สิ่งใคร รออ่าน
ใช่จะได้รู้ว่ามีแค่พวกเราที่เป็นบ้ากันแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามีคนอื่นอีกแล้วใครมีของสะสมอะไรก็มาบอกได้นะคะ
มากๆใช่มาอวดได้
ใช่บ๊ายบาย